สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับ เที่ยงเศษๆใกล้บ่ายโมงครับนำข่าวดีที่สุดมาบอกครับมาแล้วครับข่าวดีที่สุดที่พี่น้องชาวนารอคอยครับไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่สูงสุดช่วยชาวนา หนึ่งหมื่น บาทค่าเกี่ยวข้าวครับ วันนี้คณะรัฐมนตรีประชุมกันแล้วสามธันวาคมสองห้าหกเจ็ดและมีมติเห็นชอบและอนุมัติโครงการอนุมัติงบประมาณแล้วนะครับยินดีด้วยกับพี่น้องชาวนาครับ ส่วนวันโอนขั้นตอนต่อไปครับ กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะได้ส่งข้อมูล การลงทะเบียนปลูกข้าวของปีนี้ไปให้ธนาคารธกสนะครับธนาคารธกสก็จะได้จัดทำแผนการโอนโดยจะมีการโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาเป็นรอบๆแล้วก็เสนอแผนการโอนต่อบอร์ดธกสต่อไป เมื่อบอร์ดธกสมีการประชุมและอนุมัติแผนแล้วก็จะแจ้งข่าววันที่ที่จะโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาให้กับพี่น้องชาวนาได้รับทราบอีกครั้งช่องตองพรพรหมก็จะติดตามข่าววันโอนมาเล่าให้ฟังทันทีที่ธนาคารธกสมีมติอนุมัติแผนการโอนและแจ้งวันโอนออกมารอฟังข่าววันโอนต่อไปครับส่วนสำหรับวันนี้สามธันวาคมสองห้าหกเจ็ดก็แสดงความยินดียินดีกับพี่น้องชาวนาและมาแจ้งข่าวดีที่สุดสำหรับพี่น้องชาวนาไร่ละพันอนุมัติแล้วนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ รอฟังข่าววันโอนเร็วๆนี้ครับสวัสดีครับ